คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงตก ค้าขายไม่ดี จงฟังคลิปนี้ให้จบ ในศาสตร์ดูลายมือ คนที่มีกากบาทอยู่บนฝ่ามือ ถือว่าเป็นคนที่มีบุญเก่าแรงพอสมควร แต่ก็เป็นบุญปนบาป กากบาทเป็นสัญลักษณ์ของกรรมเก่าที่ยังไม่คลายตัว และยังแสดงถึงพลังงานที่สวนทางในชีวิต บางคนกากบาททำให้ได้โชค ได้ทรัพย์ใหญ่ในบางช่วงเวลา แต่บางคนกลับกลายเป็นอุปสรรค โดยเฉพาะหากทำการค้าขาย มักจะพบเจออุปสรรคเช่น เปิดร้านแล้วคนไม่เข้า ทำมาค้าขายดีในตอนแรก แต่จู่ๆก็ซบเซา เจอคู่แข่งตัดราคา มีหนี้สินหมุนเงินไม่ทัน ทำดีแล้วแต่ลูกค้าไม่ติดใจ ไม่กลับมาซื้อซ้ำ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า กากบาทในฝ่ามือมีพลังงานด้านปิดกั้น หากเจ้าของมือไม่รู้จักแก้ไขหรือเสริมดวง จะทำให้ค้าขายไม่รุ่งเรืองอย่างที่ควรจะเป็น ในศาสตร์ดูลายมือ กากบาทปรากฏได้หลายตำแหน่ง ซึ่งแต่ละตำแหน่งก็ส่งผลต่างกันไป เช่น 1. กากบาทกลางฝ่ามือ เป็นสัญลักษณ์แห่งกรรมเก่า ทำให้ชีวิตต้องเจอเรื่องสะดุดติดขัดบ่อยๆ ค้าขายอาจดีชั่วคราว แต่ยั่งยืนยาก มีทั้งคนช่วยเหลือและคนอิจฉาคอยกีดกัน 2. กากบาทใกล้เส้นสมอง เจ้าของมือมักคิดมาก ตัดสินใจผิดบ่อย ขาดความมั่นใจในการทำธุรกิจ ส่งผลให้ค้าขายไม่ค่อยดี ลูกค้าไม่ประทับใจ 3. กากบาทไกลเส้นโชคลาภทำให้โอกาสทางการเงินถูกปิดกั้น มีช่องทางได้เงิน แต่ไม่ได้เงิน อาจโดนโกง สูญเสียกำไร 4. กากบาทใกล้เส้นหัวใจ มักผิดหวังเรื่องความสัมพันธ์กับลูกค้า ทำให้ลูกค้าไม่ผูกพัน หรือหายไปง่ายๆ ดังนั้น หากใครมีกากบาทบนฝ่ามือ โดยเฉพาะตรงกลาง จะต้องรู้จักวิธีแก้เคล็ดและเสริมบุญ เพื่อเปิดเส้นทางค้าขาย ทำไมคนลายมือกากบาทค้าขายไม่ดี กรรมเก่าแรง ในอดีตชาติอาจเคยค้าขายไม่ซื่อ เคยโกงคน เคยเบียดเบียนลูกค้า หรือทำให้ผู้อื่นลำบาก กรรมเหล่านี้ส่งผลให้ปัจจุบันค้าขายติดขัด พลังงานไม่สมดุล กากบาทเหมือนเป็นการขัดกันระหว่างสองเส้น ทำให้การเงินและโอกาสสะดุด เจอคู่แข่งแรง ทำมาค้าขายก็มักมีคู่แข่งตัดราคาหรือแย่งลูกค้า ขาดเสน่ห์เมตตา ลูกค้าเข้ามาแต่ไม่ติดใจ ไม่กลับมาซื้อซ้ำ ดวงการเงินรั่วไหล ได้เงินมาแล้วไม่เก็บ อยู่ไม่คงทน ใช้จ่ายหรือเสียไปแบบไม่รู้ตัว วิธีแก้เคล็ดและเสริมดวงค้าขาย สำหรับคนที่มีลายมือกากบาท ควรทำสิ่งเหล่านี้ควบคู่ไปกับสวดคาถา 1. ทำบุญด้วยน้ำดื่ม ถวายน้ำดื่มสะอาดให้วัด โรงเรียน โรงพยาบาล เพื่อแก้กรรมเรื่องความแห้งแล้งทางการเงิน 2. ทำบุญปล่อยปลาไหล ช่วยให้การเงินการค้าลื่นไหลไม่สะดุด 3. ทำบุญสร้างพระหรือซ่อมแซมวัด เสริมบุญด้านการเงินให้มั่นคง 4. แจกอาหารสัตว์จรจัด เพิ่มเมตตามหานิยม ลูกค้าเห็นแล้วรักใคร่ 5. กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำการค้า เช่น พระศิวลี พระแม่ลักษมี พระพิฆเนศ หลวงพ่อโสธร เป็นต้น คาถาสั้นๆเปิดทางทรัพย์สำหรับคนลายมือกากบาท คาถาที่สั้นกระชับและเหมาะสำหรับคนค้าขาย ที่ต้องการเปิดทางทรัพย์ สามารถสวดได้ทุกเช้าก่อนออกไปขายของ และก่อนนอน โอม นะโมพุทธายะ เงินทองไหลมา ค้าขายร่ำรวย โชคชัยสมบูรณ์ ให้สวด9จบทุกเช้าและก่อนนอน ขณะสวดให้นึกถึงภาพลูกค้าเข้ามาซื้อของมากมาย จบแล้วให้อธิษฐานว่า ขอให้การค้าขายของข้าพเจ้า ราบรื่น มีกำไร มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วิธีใช้คาถาให้ได้ผลจริง 1. สวดด้วยสมาธิ อย่าสวดแบบลวกๆ ให้ตั้งใจจริงๆ 2. ทำความสะอาดร้าน พลังงานในร้านค้าต้องสะอาด โปร่ง โล่ง ลูกค้าจะเข้ามาเอง 3. พูดจาดียิ้มแย้ม เสริมเมตตามหานิยมให้ลูกค้าติดใจ 4. อย่าท้อแท้ แม่ค้าขายไม่ดี แต่หากยังสวดและทำบุญต่อเนื่อง จะค่อยๆดีขึ้น ตัวอย่างจริงจากผู้ที่มีลายมือกากบาท แม่ค้าขายอาหารตามสั่ง ช่วงแรกขายไม่ดี วันละไม่กี่ร้อยบาท หลังจากเริ่มสวดอาหารสั้นๆทุกเช้า พร้อมทำบุญปล่อยปลา ทุกอย่างเปลี่ยนไป ลูกค้าเพิ่มขึ้น กำไรต่อวันมากกว่าเดิม3 เท่า พ่อค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ เคยขาดทุนเพราะคู่แข่งตัดราคา แต่เมื่อสวดคาถาเปิดทางทรัพย์ และเสริมด้วยการแจกข้าวสุนัขจรจัด ผลงานกลับมาดีขึ้น มียอดสั่งซื้อประจำทุกวัน คนที่มีลายมือกากบาทมักค้าขายไม่ดีเพราะมีกรรมเก่าและพลังงานขัดขวาง แต่หากรู้จักแก้ไขด้วยการทำบุญเสริมดวง และสวดคาถาสั้นๆ เปิดทางทัพอย่างตั้งใจ ก็สามารถพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีได้ คาถาสั้นๆ นี้อาจดูเหมือนคำไม่กี่คำ แต่หากสวดด้วยจิตศรัทธาอย่างแน่ๆ จะช่วยดึงดูดโชคลาภลูกค้า และเงินทองให้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือเหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิด และในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอาเคล็ดลับ หรือว่าวิธีแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเป็นการเปิดดวง หรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่า การเบิกเอาบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำมาแล้ว และได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอา 5 เคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตาม 5 เคล็ดลับนี้ ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านยังดวงตก ดวงยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น ก็จะทำให้ดวงของท่าน จากที่ดวงร้ายจะกลับกลายเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเอง ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีแก้กรรมข้อที่ 1 คือ ให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือเป็นทุกข์ใจเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือว่าหมั่นมาหาท่านบ้าง วิธีแก้กรรมข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดเสียทุกอย่าง ถึงแม้นในปัจจุบันนี้ ตัวของท่านจะจน หรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตร่ำรวยขึ้นมาทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีแก้กรรมข้อที่ 2 คือ ให้ตัวของท่านนั้น รักษาศีลห้าหรือศีลแปดให้ทำได้ข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีลห้าก็ศีลแปดไม่ศีลแปดก็ศีลห้า ให้ตัวของท่านนั้น รักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้น เป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์ ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด เคล็ดลับวิธีแก้กรรมข้อที่ 3 คือ ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขายทำอะไรก็จะเริงรุ่งเรืองไปกันหมดทุกอย่าง เงินทองหลั่งไหลมาเทมาหาตัวของท่าน แบบที่ตัวของท่านไม่ทันที่จะตั้งตัว เคล็ดลับวิธีแก้กรรมข้อที่ 4 คือ ให้ตัวของท่านนั้นมันนั่งสมาธิภาวนาอย่างน้อย 5 นาที ถ้านั่งได้นานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น มีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนองทองจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษา เดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีแก้กรรมข้อที่ 5 คือ ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้น มีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ และทั่วสากลโลก นี่เป็นวิธีเปิดทางบุญที่ได้ผลเร็วมาก เพราะบุญการให้โดยไม่หวังผล จะสร้างแรงดึงดูดทรัพย์สิน ที่คูณทวี เมื่อกรรมถูกแก้ บุญถูกเปิด โชคชะตาจะเหมือนถูกเร่งเครื่อง บางคนที่มีลายมือนี้ เจอโอกาสทางธุรกิจที่พลิกฐานะ ผู้ที่มีลายมือกากบาทคือคนที่ถูกเลือก ให้เจอโชคชะตาพิเศษ ชีวิตอาจขึ้นลงแรงกว่าคนทั่วไป แต่ถ้ารู้วิธีแก้กรรมอย่างถูกต้อง ทำบุญถูกจุด และปรับกำลังจิตไปในทางบวก ชีวิตจะพลิกผันรวดเร็วจากหนี้เป็นมีทรัพย์ จากทุกข์เป็นสุข จากธรรมดาเป็นเศรษฐีได้จริง ถ้าหากว่าใครที่ได้ทำตาม 5 ข้อนี้ได้ชีวิตของท่านจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านได้ทำตาม 5 ข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านจากที่ชีวิตเคยร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตไม่เคยมั่งไม่เคยมี ก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านไม่ทันที่จะตั้งตัวแบบที่ตัวของท่านนั้น ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเอง ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำรายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น ไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายตามตำราทั้งหมด และนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป ขอให้ได้พบเจอแต่ความโชคดี ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินทองไม่ว่าอยู่แห่งใดก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ใด ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ